เข้ามาสู่เรื่องของรีวิว วันนี้รีวิวแบบง่ายๆ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของอะไรครับ
SFP Transceiver ก็จะเป็น
อ่า
ตัว SFP ที่เราเป็น ตัวแทนนะครับ ตัวแทนจำหน่ายจะ เป็นยี่ห้อของ CNT นะครับ ในตัว SFP ของเราก็สามารถรองรับกับอุปกรณ์ได้หลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นนำอย่าง Cisco เอช พี นะครับ Alcatel นะครับ หรือแม้แต่ ยี่ห้ออื่น ๆ ที่ยังไม่ได้กล่าวถึงสามารถที่จะใช้งานร่วมกับ ตัวอุปกรณ์ทั้งหมดได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่รุ่นที่เป็น หนึ่งจิกนะครับ เหลือ ร้อยห้าสิบห้า นะครับ มีตั้งแต่ ร้อยห้าสิบห้า หนึ่งจุดสองห้า จิกนะครับ สองจุดห้า จิกนะครับ สูงสุดก็ สิบ จิก ร้อย จิก มีให้หมดนะครับ ระยะทางนะครับก็ตั้งแต่ ที่เป็น multimode นะครับ สามร้อย เมตร ห้าร้อย เมตรนะครับ สิบ กิโลนะครับ จนไปถึง ร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ ก็จะมี SFP ของเรารองรับทุกรูปแบบนะครับ SFP ก็จะมีตั้งแต่แบบรุ่นที่เป็น หนึ่ง core bidirect นะครับ หรือว่า Standard ที่เป็น สอง core นะครับ ของเราก็มีรองรับ นะครับ รุ่นที่เป็น เอ็กซ์ เอฟ พี นะครับ เป็น SFP ตัวใหญ่ๆ อย่างนี้นะครับ ใช้กับอุปกรณ์รุ่นเก่าๆนะครับ ทางเราก็มี support ให้ลูกค้าครบนะครับ ภาย
คือ SFP เนี่ยเรามีครบวงจร
ครับ
นะทุกอย่าง จริง SFP เนี่ยหลักก็คือเขาเรียกว่า small form factor
อืมขอบคุณ
pluggable คำว่า pluggable ก็คือ คือเวลาเขาทำสวิตช์มาเนี่ยเขาจะทำช่องไว้สำหรับเสียบ
อ่า
มันก็คือว่าสายทองแดงสายส่วนใหญ่เป็นสายไฟเบอร์
สายไฟเบอร์ครับ
จริงๆมันก็มีสายทองแดงด้วยนะครับ SFP ที่เป็นไฟเบอร์เป็นทองแดงก็มี
ใช่ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากสื่อสารปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นไฟเบอร์
ใช่ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา เวลาเพราะเราต้องการความเร็วไงมันเลยเป็นไฟเบอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคือถ้าถ้าไม่ใช่ไฟเบอร์เนี่ยมันจะเป็นอีกเป็น Ethernet จะเป็น อ่า
เป็นหัวแลน
เออเป็นสายแลนเป็นสายแลน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว SFP เนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าเป็น standard
ครับ
มันก็จะต่อได้กับทุกสวิตช์เอาไปต่อกับสวิตช์อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำมา เวลาเขาซื้อสวิตช์มาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยสวิตช์เนี่ย SFP เนี่ย ยี่ห้อนี้กูก็จะเขียนโค้ดมาพักหลังนี้รู้สึกว่าลดเรื่องการมีโค้ดออกไป เพื่อที่ทำให้ SFP มันราคาตกราคาถูกลงมาเยอะ นะคือคือเขาเรียก open open ให้กับเกิดการใช้งาน
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านมีท่านซื้อสวิตช์มาท่านต้องการ SFP
ครับ
เอ่อก็ สามารถติดต่อมาได้
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย SFP ของเราก็จะเป็น ใช้งานมาแล้วถ้าในบริษัท telecom ใหญ่ๆหลายๆที่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เราก็เอามาเอามาให้รู้จัก
ครับ
นะว่าโอเคมันมีตัว อีกครั้งหนึ่งก็คือ small form factor pluggable ที่เราเรียก SFP จนลืมไปแล้วแหละนะครับนะสมัยก่อนเรียก จี บิก จี บิก
จี บีใช่ใช่ฮะใช่
เออเออ ตอนนี้มันเรียก SFP นะครับเป็นมาตรฐานทั่วไปนะก็จะต่อได้หมด มันมีขึ้นกับความเร็วบางตัวก็เป็น
ใช่
สองจุดห้า จิกหนึ่งมันอยู่ที่ความเร็ว
ครับ ครับ
สองจุดห้า จิก หนึ่งจุดห้า หนึ่ง จิก สิบ จิก
ร้อยจิก
ร้อยจิกแล้วแต่วันที่เราจะเลือกว่าเราจะเลือก speed ไหน
ครับ
นะครับ speed สูงขึ้นตอนนี้มันได้เป็นร้อยจิกแล้วตอนนี้ร้อยจิกนะนะครับโอเคนั่นก็เป็น
ร้อยจิกร้อยจิก
SFP
ครับฝากไปด้วย
นะ ฝากด้วยแล้วกันถ้ามีเรื่องนี้ก็ยินดีรับใช้อ่า